สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอู่สมศักดิ์เจริญทรัพย์ครับ วันนี้ก็มาอยู่กับนิสสัน ฟรอนเทียร์นะครับ อันนี้เป็น YD25 นะครับ เทอร์โบอินเตอร์นะครับ ลำนี้ก็ มาเก็บรั่วซึมนะครับ เต็มระบบนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะซึมเยอะนะครับ คัน พวกเครื่อง YD นี้ถ้าเก็บรั่วซึมนี้ ถ้ามายกเครื่องลงมานะครับ บอกเลยว่าทำลำบากมากนะครับ จุดที่มีการรั่วก็จะมีบริเวณ กรองเครื่องนะครับ กรองเครื่อง oil cooler นะครับพวกนี้ แล้วก็พวกสายที่เป็นน้ำมันเครื่องมาเลี้ยง ปั๊มลมดูดนะครับ นี่ครับปั๊ม power พวกนี้นะครับ แต่บริเวณใต้ฝาสูบบริเวณคอ ท่อร่วม ID นะครับ ตรงนี้รั่วซึมหมดนะครับ DVD น่าจะได้เปลี่ยนทั้งซีลคอหน้าคอหลังด้วยนะครับ เพราะว่ามันได้ยกลงมาแล้วนะครับ แล้วก็ซีลแป๊บนะครับ ซีลแป๊บหัวฉีดนะครับ ที่แรกว่าจะไม่ยกลงนะครับ แต่พอส่องไปส่องมาแล้วรู้สึกว่า จะทำงานลำบากมากนะครับ ถ้าไม่ยกลงมานะครับ เพราะว่าเครื่องพวกนี้ออกแบบมาค่อนข้างจะ รกนะครับ รก เข้าถึงยากนะครับ ถามว่าทำยากไหมมันก็ไม่ยากนะครับ แต่มันเข้าถึงอุปกรณ์แต่ละตัวมันเข้าถึงยากนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนออยแบบนี้นะครับ มันเกะกะไปหมดเลยนะครับ ถ้ามันอยู่ในห้องเครื่องนะครับ ตอนนี้ช่างแสนกำลัง แคะแคะแงะแงะอยู่นะครับ เบื้องต้นนะครับ เพราะว่า พวกเศษค่อนข้างเยอะนะครับ มันจะลงมากองอยู่บริเวณอ่างน้ำมันเครื่องนะครับ ตรงนี้จะถอดอัดกาวหมดเลยนะครับ ทั้งซีลครับ ซีลฝาหน้าครับ ซีลฝาหน้า ซีลฝาครอบวาล์วพวกนี้รั่วหมดนะครับ ท่อพวกนี้แข็งหมดเลยนะครับ แข็งโป๊กเลยนะครับ เดี๋ยวจะไล่เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ นะครับฝาหน้าเครื่องพวกนี้ซึมหมดนะครับ เดี๋ยวจะถอดดูซีลคอหน้าด้วยนะครับ ค่อนข้างทำยากนะครับ มันรกนะครับ ไม่มีที่ จะสอดมือเข้าไปเลยนะครับ เวลาขันน็อตเนี่ยนะครับ ใช่ไหมช่างแสน ขันน็อตตัวเดียวนี้ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับ <laughs> จริงๆครับ ทำมาเข้าถึงยากมากเลยครับรุ่นนี้ ไม่เหมือนพวก Big M นะครับ Big M ที่เป็นเครื่อง TD นะครับ พวกนั้นโล่งนะครับ โล่ง ขันง่ายนะครับ แต่เครื่องนี้นี่โอ้ ยอมรับเลยนะครับ เดี๋ยวจะดูพวกตาน้ำด้วยนะครับ เพราะว่าพวกนี้ตาน้ำชอบผุนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนตาน้ำให้ด้วยนะครับ จะได้จบๆไปทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาผุทีหลังแล้วทำลำบากอีกนะครับ โอเค คลิปนี้เอามาให้รับชมกันนะครับสำหรับสาวกที่ใช้เครื่อง YD ทั้งหลายนะครับ มันทำลำบากนะครับพูดง่ายๆก็ค่าแรงก็จะ สูงหน่อยนะครับ แต่ก็รับจบเลยนะครับ รั่วซึมนี้รับจบเลยครับ เอาให้จิ๊บๆไปเลยนะครับ เหมือนรถใหม่เลยนะครับ นี่ก็จะทำการล้างแล้วก็ขัด เพราะว่าจุดที่รั่วซึมก็ เก็บ ข้อมูลไว้แล้วนะครับ ว่ารั่วจุดไหนบ้างนะครับ แต่เราจะล้างให้เอี่ยมก่อนนะครับ แล้วค่อยถอดนะครับ เราจะไม่ถอด ก่อนจะล้างนะครับ เพราะว่า บางทีเวลาเราล้างมัน ล้างถอดถอดแล้วมาล้าง ตอนประกอบถ้าเราจะล้างบริเวณที่เราจะประกอบมันจะทำให้เศษสกปรกมันเข้าห้องเครื่องนะครับ เราจะล้างให้เอี่ยมก่อนนะครับ แล้วเราก็จะถอดนะครับ ถอดมาเปลี่ยนพวกยางพวกซีลต่างๆนะครับ มันจะได้ไม่เลอะมือด้วยนะครับ เวลาทำงาน มันจะไม่เลอะมือ แล้วก็ พวกเศษดิน เศษน้ำมัน เศษเกลือกระมันจะไม่ได้เข้าไปในเครื่องยนต์นะครับ นี่ก็จะเป็นสูตรแต่ละร้านนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็จะทำในส่วนของผมแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เอามาให้รับชมกันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ